ไป ข้อถัดไป คานสม่ำเสมอนะคะยาวสี่เมตรหนักห้าสิบนิวตัน ปลายบนพิงกำแพงเกลี้ยงจินตนาการนะแสดงว่าคานเนี่ยพาดกำแพงอยู่ ปลายล่างวางไว้บนพื้นขรุขระขีดเส้นใต้พื้นขรุขระ คำว่าพื้นพื้นขรุขระเนี่ยแสดงว่ามีแรงเสียดทาน นี่คือบอกเป็นในในโจทย์บอกว่ามีแรงเสียดทานนะตรงนี้เนี่ย โดยทำมุมหกสิบกำหกสิบองศากับพื้นระดับสเก็ตก่อนแล้วให้หากขคงไม่ต้องสนใจสเก็ตก่อนมีเอ่อกำแพงอยู่นี้ พื้นแล้วคานเนี่ยพาดอยู่นี้ นี่นี่คือคาน อ่ะ คานพาดกำแพงอยู่ เวลาโจทย์ลักษณะนี้ให้กำหนดเลยนะคะว่าคานเนี่ยอยู่ที่กำแพง A และอยู่ที่พื้น B แล้วเราก็จะเห็น ว่ามันมีแรงปฏิกิริยาอะไรกระทำบ้าง ยาวสี่เมตรนะคะหนักห้าสิบนิวตันก่อน พอหนักห้าสิบนิวตันแสดงว่าอะไรเอ่ย แสดงว่า มันจะมีน้ำหนักเนี่ยเทลงมาที่จุดกึ่งกลางคานพอดีขนาดห้าสิบนิวตัน อ่าห้าสิบนิวตันยาวสี่เมตรนะ เอ่อ ปลายบนกำแพงเกลี้ยง และพื้นผิวขรุขระวางอยู่ที่หกสิบนะคะทำมุมหกสิบองศา แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าคานเนี่ยมันพาดที่กำแพงแสดงว่าต้องมีแรงปฏิกิริยาจากกำแพงเนี่ยผลักกลับออกมา เราเขียนเป็น เอ็น เอ จากนั้นวางพาดลงกับพื้นผิวขรุขระสิ่งที่ตามมาเป็นอันดับที่สองก็คือมี แรงเสียดทาน เอฟ บี แล้วคานวางอยู่กับพื้นใช่ไหมคะพอคานวางอยู่กับพื้นก็ต้องมีแรงปฏิกิริยาที่พื้นเด้งคานขึ้นไป เอ็น บี อ่ะครบแล้ว อ่านโจทย์ปุ๊บเขียนแรงให้ครบก่อนนะคะเขียนแรงให้ครบว่า ว่ามีแรงอะไรกระทำบ้างที่ผนังผลักกำแพงไปทางขวามือแล้วก็ที่พื้นดันกำแพงขึ้นเอ้ยดันเอ่อคานขึ้นแล้วพอเป็นผิวขรุขระก็มีแรงเสียดทาน ทำไมแรงเสียดทานต้องไปทางฝั่งนี้ให้เราจินตนาการว่าถ้าเกิดว่าคานมันถลายอ่ะมันจะถลายไปทางขวามือเพราะฉะนั้นแรงเสียดทานมันต้องตรงข้ามกับแนวการเคลื่อนที่ก็คือ เอ่อชี้ไปทางซ้ายมือนะคะคานตัวนี้ยาวสี่เมตร อ่ะยาวสี่เมตร สิ่งที่โจทย์ต้องการให้เราหามีแรงปฏิกิริยาที่กำแพงแสดงว่าเขาให้เราหา เอ็น เอ แรงปฏิกิริยาที่พื้น เอ็น บี แล้วแรงเสียดทานที่พื้นก็คือ เอฟ บี ครบหมดทุกแรงเลยนะ อ่ะ มีสามตัวแปรที่เราไม่รู้จักแสดงว่าอย่างน้อยต้องใช้สามสมการในการแก้นะฮะสามสมการ ถ้าใช้ Moment อย่างเดียวไม่พอแน่แสดงว่าต้องใช้สมดุลด้วยในการแก้ เริ่มที่อ่ะ สมดุลก่อน ซิกมา F ให้แนวดิ่งก่อนแล้วกัน ซิกมา เอฟ วาย เท่ากับศูนย์ขึ้นเป็นบวก แรงชี้ขึ้นให้อยู่ทางซ้ายมือมีแรงอะไรบ้างทิศแนวดิ่ง เอ็น บี กับห้าสิบนิวตันก็คือน้ำหนักของมันเราก็ให้ เอ็น บี เท่ากับอะไรได้เลยห้าสิบนิวตันได้แล้วข้อแรก แรงปฏิกิริยาที่พื้นนะคะห้าสิบนิวตัน จากนั้นไปอีกแรงหนึ่งแนวแกนหนึ่งก็คือทิศทาง x ก็คือซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยเท่ากับศูนย์ มีอยู่สองแรงนะคะมี เอ็น เอ กับ เอฟ บี ก็เขียนเลยไปทางขวามือ เอ็น เอ จะสลับกันก็ได้นะคะไม่มีปัญหา กับ เอฟ บี เป็นสมการที่หนึ่งก่อนเพราะเราไม่รู้ว่ามันตอบอะไร สองสมการและสมการถัดไปก็คือสมการ Moment สมการ Moment เนี่ยเราต้องแตกแรงแล้วก็หาจุดหมุน เพื่อที่จะทำหาทำการหา Moment ทวนแล้วก็ Moment ตาม จากรูปจุดที่แรงแบบเยอะที่สุดก็คือ จุด B ใช่ไหมเพราะฉะนั้น เราจะ take moment ที่จุด B เพื่อที่จะป้องกันการหาตัวแปร เอฟ บี แล้วก็ เอ็น บี แล้วเราก็จะไม่ต้องแตกแรงด้วยถ้าเรา take ที่จุด B นะ เอฟ บี เราไม่ต้องแตกให้ตั้งฉาก เอ็น บี เราไม่ต้องแตกให้ตั้งฉากก็คือแตกแค่ เอ็น เอ กับเอ่อ ห้าสิบนิวตันสองแรงนะคะเพราะฉะนั้นให้เราตั้งจุดหมุนที่จุด B พอตั้งจุดหมุนที่จุด B ปุ๊บหาเลยแรงที่อยู่นอกเหนือจุดหมุนเนี่ย เอ็น เอ กับห้าสิบนิวตันเนี่ยแตกให้อยู่ในแนวตั้งฉาก นะฮะแตกให้อยู่ในแนวตั้งฉากเริ่มที่ เอ็น เอ ก่อน เอ็น เอ ยิงมาอย่างนี้ต้องแตกตั้งฉากนี้ปุ๊บ แล้วก็ขนานกับคานปุ๊บอย่างนี้ ที่จริงมันอยู่อย่างนี้นะเดี๋ยวเขียนตรงนี้ให้ก่อน เอ็น เอ มันควรจะอย่างนี้กับอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเซตามันอยู่ตรงไหนเราไล่มุมด้วยกันนะเราลองมาไล่มุมกัน เซตามันน่าจะอยู่ตรงไหน ดูนะห้าสิบไล่เอ้ยหกสิบเนี่ยไล่ขึ้นไป ปื๊ดอย่างนี้ หกสิบไล่ขึ้นไป แล้วก็ เอ็น เอ ตัวนี้มันจะแปะตรงนี้พอดี หกสิบมีขนานแล้วก็มีแนวคานหกสิบแสดงว่ามุมตรงนี้ก็หกสิบนิวตัน มุมเล็กๆตรงนี้หกสิบนิวตันตัวนี้ตั้งฉากกันฟึบ ที่เหลือต้องเป็นเท่าไหร่ สามสิบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมุมเซตาตรงนี้สามสิบ องศา พอเซตาตรงนี้สามสิบองศาเราแตกมาสองแรงเห็นไหมแรงขึ้นไปกับแรงลงล่างแสดงว่าแรงที่ขนานกับไอ้แรงที่ตั้งฉากกับคานเนี่ยมันคือ เอ็น เอ cos สามสิบ นี่คือสามสิบ นะอันนี้ไล่มุมนะไล่มุมไปเพราะฉะนั้นแรงที่เราจะต้อง take moment ก็คือ เอ็น เอ cos สามสิบ อ่ะเขียนไป ตัวนี้ เอ็น เอ cos สามสิบ ส่วน เอ็น เอ sin สามสิบ ไม่จำเป็นต้องเขียนเพราะไม่ได้เอามาใช้ take moment นะคะเขียนแค่แรงเดียว ต่อไปแรงที่สองก็คือน้ำหนักตัวนี้ตัวนี้ไล่ง่ายกว่าตัวด้านบนนะเพราะว่าถ้าลากมาให้เป็นให้ตัวอยู่เนี้ยมันจะตั้งฉากพอดี ถ้าตรงนี้หกสิบในมุมเล็กๆตรงนี้ต้องสามสิบใช่ไหมจะได้สามสิบปุ๊บแล้วก็แตกออกมาเลยว่าฝั่งนี้มันจะแตกได้ ห้าสิบ ไซน์ สามสิบ ส่วนตัวที่ขนานกับคานเนี่ยก็จะเป็นห้าสิบ cos สามสิบไม่ต้องเขียนเพราะไม่ได้เอามา take moment ได้แค่สองแรงก็จบละ เอ็น เอ cos สามสิบมันจะให้ Moment ตามถูกไหมส่วนไอ้ตัวนี้เนี่ยมันก็จะให้ Moment ทวน ได้ครบแล้วเอามาใส่ take moment ที่จุด B at B M ทวน เท่ากับ M ตาม ทวนเราคิดไว้แล้วก็คือห้าสิบ ไซน์ สามสิบ คูณระยะเท่าไหร่จนมาถึงจุดหมุน ตัวนี้เป็นน้ำหนักอยู่ที่กึ่งกลางคานพอดีเพราะฉะนั้นมันจะต้องคูณระยะแขวนครึ่งหนึ่งของคานคือสอง เท่ากับ M ตามก็คือด้านบน เอ็น เอ cos สามสิบ คูณทั้งคานเลยความยาวทั้งคานเลยก็คือสี่เมตร อ่ะแล้วก็ใส่ค่าไป ห้าสิบ ไซน์ สามสิบก็คือห้าสิบคูณหนึ่งส่วนสองคูณอยู่กับสอง เอ็น เอ ไม่รู้ต้องการหา cos สามสิบ รูทสามส่วนสองคูณอยู่กับสี่ ตัวนี้หายหายตัวนี้เหลือสองเพราะฉะนั้น เอ็น เอ ของเราเท่ากับ ตัวนี้ตัดเหลือยี่สิบห้า เอ็น เอ เท่ากับยี่สิบห้า square root สามส่วน square root สามนิวตัน อืม เอ็น เอ ได้แล้วเอาไปตอบกอไก่เลย ยี่สิบห้า ส่วน root สามนิวตัน เอ็น บี เราก็ตอบได้ตั้งแต่แรกแล้วเนาะห้าสิบนิวตัน ต่อไปแรงไอแรงเสียดทานที่พื้นจากสมการ ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยเราจะได้ว่า เอ็น เอ เท่ากับ เอฟ บี เพราะฉะนั้น เอ็น เอ เราเท่ากับยี่สิบห้าส่วน root สาม เอฟ บี ก็เท่ากับยี่สิบห้าส่วน root สามนิวตันเช่นกัน อ่ะมีคำถามไหมสำหรับข้อนี้